มุมนี้นะครับ จ่ายตังจับฉลากครับผม มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เซียน คนละ สี่ร้อย บาทครับพี่น้อง
ทยอยลงไปกันก่อนเพียงมันจบ
เดี๋ยวพวกขายของเอาของมาขายแล้วก็พวกมาขายของ
มุมระทึกระทักกัน
แลกตังค์ดู แลกตังค์
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนกันนี่
เพราะยังไงดูนี่ผมควรซื้อปี
เอาเปลี่ยนนี่ไหม
ไหนจับ
แล้วไหน
จับก็ฉลาดสุดตัว
ได้เบอร์อะไร อย่าบอกนะว่า
เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ
สองสอง
สองสอง
ไม่แผนที่บัดนี้
หวานเจี๊ยบเลย
ตั้มสองเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ฉลากอันนี้ก็ฉีกกินมาแล้วฉีกยังไงฉีกมาด้วยเนี่ย
รับมาหนึ่งพันทอนหกร้อยบาท
นี่นะไม่ใช่ฉีกไหลมานี่นะ
ไหนเราแฟนแฟนมันอยู่ตรงไหน
อ้าวสองคนเดี๋ยว
ที่เหรอ
ทอนสองร้อย
มุมนี่แกอยู่เบอร์ไหน
ตะดุนตะดุน
เบอร์ไหน นะ
อ่าเซนดุลครับเซนดุลครับ
จับเลยจ้ะ
เก้าลูกหกลักษณะนี่
จับทีเดียวเลย
หกหรือเก้า
อยู่กลางแถวเนี่ย
ไหนไหนมึงดู
นี่นี่ไม่ไหวไหวนี่
เก้าเก้า
เก็บเงินร่วมกันของเขาอ่ะหา
กลางอ่ะ
ของเขาเอา
เอาไปที่หลังอยู่กลางตัว
ใช้
รอของตะดุนก่อน
มันแม่นเบอร์นี่นะมันฉีกไหลมา
เบอร์เบอร์เบอร์
เอาไปหา
อะไรเนี่ยนี่กว่านึงเนี่ย ไม่รู้
เออแล้ว
มันม่วงจริงเลยจับทำ
ตาดุจับไปหาอย่างนี้เนี่ย
สิบเอ็ดเจ็ดนี่อะไรหนึ่ง
เหลือหนึ่งเลยเหมือนมันฉีกเส้นนี่มาพ่อ
โอเต้หนึ่ง
หนึ่งจะเซฟเลยครับไปไป
ไหนแกได้เบอร์ไหน
บ่ทันได้บ่ได้
นั่นนั่นนั่นมันมีแสน
ไปละมาจับเออมาจับเลยมาจับอ่า
เดี๋ยวจับให้ผม
เบิร์ดหนึ่ง
คนจับให้
เบิร์ด
ได้ของของใหม่เลยเหรอ
ฟิล์มหนึ่ง
ครับ
ดุกหนึ่ง
ผมนี่ได้
กระดุกกระดุก อ่า พนมศิลป์
สังเกตลายมือผู้จับครับ
ฮารา
สวยมากครับลายมือผู้จับ
ตาสมปอง ตาเทนสอง
พี่เทน
ฟัก กระดุกกระดุก ดุกหนึ่ง
ครับคุณครับ ยี่สิบอยู่แถวนี้ครับ เหลือสี่คนอ่ะตอนนี้มา
จับก่อนได้ไหม
สอง
อันนี้จ่ายคนเดียวก่อน เหมือนเทนอ่ะ
หนึ่งไปถึงถึงเจ็ดหนึ่งก่อนเนาะ
เทนหนึ่งก่อน
เหลือหกหก
อยู่ไหน
ยี่สิบสามอยู่ดิ
ตะดุนอยู่ก็ตะดุนนี่อย่างนี้นี่ก็ตะดุนนี่
เหลือใคร
จะเจ็ดเลย
ตะเกียบ เกินคนหนึ่ง ตะเกียบ
ยืนคนนึงมันก็ต้องยี่สิบห้าแพ้
ยี่สิบห้าเนี่ย
ตกลงกี่แพร เสร็จรอดตกลงกี่แพรครับยี่สิบสี่
ตะเกียบยี่สิบห้า ตะเกียบเอาเบอร์ยี่สิบหกไปเหรอ
มันเหลือตะมตีคนเดียวใช่ไหมนี่ ฮะเหลือตะมตี แค่ไหน
ตามมันตีไม่มา
มา นี่เดี๋ยวโทรรูอยู่นี่เหรอตะมตี
บ้านี่มุมา
มาอยู่แต่บ่อยลงดอก
บ่ลงก็ได้
ผมขายที่ให้
เพื่อปืนไหม
ตะฟัก
ในรถ
ตะฟัก
ที่อ่ะตอนเนี้ย
ตำรวจพูดไปเข้าหูแล้ว
มันเหลือสองที่อ่ะตอนเนี้ย
เสียมันตี
ตะเป้า
บอกตะโลดพูดไปเข้าหู
เบอร์สิบอยู่ไหนเบอร์สิบ
ไรเอา
กลับมากลับมาเนี่ย
ตาฟัก
โอ้มึงไปบ่เพื่อนอ่ะ
นี่แหละ
ต้องไกลอ่ะ
กูเบิ่งมาแล้วกูยืนเบิ่งแล้วกูยืนเบิ่งชั่วโมง
ไม่ต้องมากันเดี๋ยวมันไหลเลย มันไหลแล้ว
ไหน
ตะฟัก
ไม่ได้หรอก
ต้องลงหรอกไม่ต้องลงหรอก
มันไหลมันเกิน
ยืนฟ้านี่นี่ก็ได้มาแล้วต้องได้ลงน้ำ
ยี่สิบสี่เช็คยี่สิบสี่
พี่โรดเก็บบานไหมพี่โรด
มาเพิ่มของ
เก็บบานไหม
ไม่วาน
ไม่วานไม่วาน
เออ
ไม่วาน ผมลงไม่ได้เดี๋ยวมัน ปกติมันลงได้สามสิบนั่นแหละแต่ว่า พูดถึง
เออเอายี่สิบห้าใช่ไหมเนี่ย
ผมผมเช็คยี่สิบสี่
เออตอนนี้ได้เท่าไหร่ ตอนเนี้ย
ยี่สิบสี่
เออกับยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่กับจ่ายเงินเอา
เจ้ามามันเป็นยี่สิบหกแล้ว
เป็นยี่สิบหก
อะไร
มันเกินอ่ะมันเกินมาสองคนแล้วตอนเนี้ย
เอาเจ้าบัววันนี่
เมื่อวาน
บัววันกับยี่สิบหกบ่
แมน
ตอนนี้นะ
แมน
มันเกินแล้วไม่ต้องวางกันเลย
เอาบัตรขึ้นเข้าไป เอาบัตรขึ้นเข้าไป เออ
ไปสรุปกี่คนครับท่าน
เหลืออะไร เอาเร็ว
เอามา
ยี่สิบสี่คนครับพี่น้อง มา ผมเปลี่ยนมุมบ้างครับ ดู บรรยากาศเขาลงแพครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห มุมนี้มุมนี้ครับพี่น้อง คลองคลองคลองส่งน้ำ โอ้โห อื้อหืออื้อหือ มุมถ่ายทำครับพี่น้อง ขออนุญาต พักกล้องนี้ก่อนครับพี่น้องตามช่วงทิ่มแทงเส้นแหปล่อยตัว